ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมฝ่ายปรมัตถธรรม กรรมฝ่ายปรมัตถธรรม คำนี้ต้องเอามาเรียงลำดับไว้ด้วยเพื่อให้สะดวกแก่การที่จะค้นหา กรรมฝ่ายปรมัตถธรรมก็เป็นคู่กันกับกรรมฝ่ายศีลธรรม หลักกรรมฝ่ายปรมัตถธรรมนี่มีมากในที่ต่างๆใน อาคตสถานคือพระไตรปิฎก ที่เป็นพระพุทธภาษิต จะต้องรวบรวมมาจากที่ต่างๆจึงจะได้เรื่องราวสมบูรณ์ แต่แล้วก็เป็นอย่างที่ได้กล่าวแล้วข้างต้นนั้นว่า คือกรรมชนิดที่ไม่เนื่องด้วยบุคคลไม่ต้องเกี่ยวด้วยบุคคล ถ้าสอนเกี่ยวเนื่องด้วยบุคคลก็เป็นกรรมในขั้นศีลธรรมซึ่งเป็นคู่กันมา เราจึงได้กรรมสองชนิดคือกรรมฝ่ายปรมัตถธรรมและกรรมฝ่ายศีลธรรม ถ้าจะสอนพุทธศาสนากันให้ ถึงขนาดที่เรียกว่าพุทธศาสนาแล้วก็ต้องสอนเรื่องกรรม ฝ่ายปรมัตถธรรมด้วย อย่าไปมัวสอนแต่เรื่องศีลธรรม หรือจะไปโอ้อวดว่าไอ้กรรมอย่างศีลธรรมนั่นเป็นกรรมสิทธิ์เป็น อะไรของพุทธศาสนาให้มันมากไป เพราะว่า ในลัทธิอื่นเขาก็มี แต่ที่จะยืนยันในข้อที่ลัทธิอื่นไม่มีแล้วก็ต้องสอนเรื่องกรรมฝ่ายปรมัตถธรรม ชาวต่างประเทศโดยมากเขารู้แต่เรื่องกรรมฝ่ายศีลธรรมเขาจึงเลยเขียนผิดๆเกี่ยวกับเรื่องลัทธิกรรมในพระพุทธศาสนา คือพูดแต่เรื่องกรรมศีลธรรมอย่างเดียว ไม่พูดถึงเรื่องกรรมที่เป็นที่สิ้นสุดแห่งกรรมทั้งหลาย แต่ว่าต่อไปข้างหน้าเขาคงจะรู้ดีขึ้นเขาคงจะเขียนถูก